สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ ผมจะวิจัยเบอร์เซอร์เกอร์ เดี๋ยวล็อกนี้ไว้ก่อนรีโลมี Forging Hammer มาแล้วเฮ้ยคือถือว่ามาไวนั่นนะเราอะเฮ้ย อันนี้วางรวมไอ้นี่ไป ขวดไปฮะ รวมขวดไปเอาอันนี้มาปั๊บวางไว้ตรงนี้ โอเค ไปกันเลยฮะ ไปกันเลยฝ่ายตรงข้ามมีกระทะมาแล้วของเรามีอาวุธ2ชิ้นก็ใช้ได้อยู่แต่ฝ่ายตรงข้ามมีกระทะฮะเรามีขวดยา เรามีขวดยาขวดยาขวดยาเอาตีไปก่อนเรามี regen นะขวดยาเปิดแล้ว10หน่วย12 12 6ฝ่ายตรงข้ามติดพิษ5หน่วย เริ่มต้นได้ดี เริ่มต้นได้ดีฮะอย่างนี้วางไว้ตรงนี้หยิบอันนี้ออกมาซื้ออันนี้ออกมาแล้วก็เอาหนามมาฮะดีโลมีมีด1อันครับ มีมีด1อันก็ค่อนข้างดีนะเอาจริงๆค่อนข้างดีเดี๋ยวผมซื้อ3อย่าง4อย่าง5อย่างโอเคซื้อมาหมดเลยฮะไปกันต่อครับ ซื้อมาหมดซื้อมาหมดฮะพอดีว่าถ้าสมมุติมีโล่หนามมันก็จะดีเพราะว่าวันนี้ผมเล็งเจ้าไอ้นี่ไว้ สนับมือ สนับมือแบบใช้2มีดนะฮะใช้2มีดสนับมือแต่ประเด็นคือผมอะอยากได้มีดโมเตนนะฮะอยากได้มีดโมเตนแล้วก็อันนี้ไม่ใช้แล้วมั้งผมว่า ใช้เป็น Girl Power ดีกว่า Girl Power ฮะปึ๊บๆๆๆโอเคของประจำอาชีพมีอยู่แค่นี้ แล้วก็หยิบอันนี้มา1 Redstone ไม่เอาสิไม่เอาเมื่อกี้ลืมหยิบช่องมาเพิ่ม1ครับแล้วก็พอเลยเหรอแค่นี้เหรอ โอเคไปกันต่อครับ Girl Power Girl Power ก็ถามว่าดีไหมมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น <chuckles> มันช้าครับตอนแรกอะมันโกงเลยนะแรกๆที่มันมาครับแต่ตอนนี้มันช้ามากครับปุ๊บ2หน่วย Empower ขึ้นมา Damage ขึ้นมา6หน่วย Regen เด้งขึ้นมาหน่อย12วิอะ12ปึ๊บๆๆๆเรา heal ขึ้นมาเด้งขึ้นมาได้ Regen ขึ้นมา Regen ขึ้นมาฝ่ายตรงข้ามเลือดเหลือ30 40มีหนังสือแดง2เล่มบ้าไปแล้วนี่มัน wave ที่4เพิ่ง wave ที่4เองพี่ไปไหน พี่ไปไหนก็ไม่รู้หยิบนี้มาครับ1 2 3ฮะหมดตังค์แล้วเดี๋ยวผมจัดของ นิดหนึ่งนะเฮ้ยไม่ต้องรอขนาดนั้นก็ได้มั้งถ้างั้นน่ะ ไม่ต้องๆๆอันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ1 2 3นี้วางไว้ท่านี้4ชึบ5โอเคประมาณนี้ถ่านใส่ตรงนี้แล้วก็มีดครับ แล้วของประจำอาชีพมีแค่ชิ้นเดียวด้วยไปกันต่อครับ มีดก็ถ้าสมมุติมันไม่ได้โมเตนซึ่งมันไม่น่าจะได้อยู่แล้วนะ <chuckles> ไม่น่าจะได้อยู่แล้วเพราะเราไม่มีลูกไฟนอกจากเราจะเล่นสายทั่งนะครับแต่ถ้าเราเล่นสายทั่งนั่นหมายความว่าเราจะซื้อสนับมือไม่ได้นะครับไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ ยอมรับสภาพเดี๋ยวผมจะรวมเป็นมีดดูดเลือดแล้วกันปึ๊บ โอเคเดี๋ยวมีดดูดเลือดมาครับถุงมือมาแล้ว1ข้างครับแล้วก็กล้วย แล้วก็ทานไม่เอา reroll 1ทีล็อกอันนี้ไว้เดี๋ยวมันซื้อของได้แค่นี้เองเหรอ วันคือเงินเรานี่มันซื้อของได้แค่นี้เองเหรอไปกันต่อครับ
Yeah.
ไปตรงข้ามมีค้อนค้อนมีเดี๋ยวนะ เขามีฮังกี้เบรกเขาจะรวมมานาเติร์ดเหรอแล้วเขามีเบอร์นิ่งซอส มันจะไปท่าไหนเนี่ย มันจะไปท่าไหนเอาตีไปก่อนครับตอนนี้ power เราขึ้นมา เรามีเกาะขึ้นมาตี ถ้า เอาอะไรมาดีหยิบอันนี้มาครับ1 Corrupted Crystal ต้องใช้ไหมสำหรับเกมนี้ ไม่ใช้ ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ถามจริงครับมันมีก็ดีมีก็ดีฮะแต่ไม่ใช้ดีกว่า reroll Mana Orb ใช้ไหม มันจะกลายเป็นมีดเวทนะ มันจะกลายเป็นมีดเวทมนต์ครับไม่ใช้ครับไม่ใช้บลูเบอรี่ใช้ไหมเอาใช้หน่อยนึง reroll 1ทีล็อกช่องไว้หน่อยนึง หมดแล้วตังค์ อันนี้วางท่านี้ครับ1 2 2ปุ๊บ3ปั๊บฮะแล้วก็ ถุงมือวาง ไว้ไหนดีอ่ะ ของประจำอาชีพเราอ๋อมี2ชิ้นนี้นะฮะ2ชิ้นนี้เอาถุงมือวางไว้นี่แล้วกันอ่ะโอเค เอามาเล่นหอยทาก โอเคไปกันต่อครับ
Yeah.
ลืมล็อกไว้นะครับ Falcon Blade ต้องมีแล้ววันนี้ต้องมี แล้วก็ถุงมือผมต้องใช้ถุงมือเยอะเลยอะ Falcon Blade ก็ต้องมีอะไรก็ต้องมีถุงมือโอ้ถุงมือ1 2 3 3คู่ ถุงมือหมด5คู่ครับสำหรับเกมนี้ที่คิดไว้ในหัวนะ Ideal ฮะวางแผนไว้ในหัว Ideal ถุงมือ5คู่นะครับ2คู่สำหรับรวมเจ้านี่ รวมไอ้ Falcon Blade นะฮะแล้วก็อันนี้ล่ะเอามาไหม เอามาก็ดีนะอันนี้วางไว้ตรงนี้โอเค reload 1ทีมีแต่มีเดี๋ยวนะ มันกลายเป็นบัตรทอนดิอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นบัตรทอนไม่เอาแล้วกันนะกัดฟันเลย reroll หมดแล้วครับไปกันต่อฮะ มันมาเสิร์ฟถึงที่แต่ก็อยากจะ มันจะไปทางนี้แล้วอะไปตรงข้ามมีไม้ตะพดครับแล้วก็เล่นแพนด้ากระทาแพนด้าใส่พิษพิษขึ้นมา10แล้วครับไปตรงข้ามมีเกาะ100กว่า100กว่าเลือดอีก99เลือดเราเหลือ44แบทเทิลเลทมามีเกาะเล็กน้อยฮะแล้วฮิวขึ้นมา หอยทากตัวหนึ่งฮิวขึ้นมาแล้วมันไม่ถึงขวดยานะเนี่ย80 70 40มีเกาะขึ้นมา30เรา2วิแตก2วิแตกโอ้โห2วิแตกจริงฮะ แล้วก็สนับมือมาครับตามที่วางแผนไว้ฮะวางแผนไว้แล้วก็ขวดนี้1ขวด มี oil lamp อีก1อันโอเค reroll ล็อกอันนี้ไว้ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมรวมกับกล้วยล็อกไว้อีกอันหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมจัดของนิดนึงนิดนึงนิดนึงไม่นานไม่นานไม่นาน ไม่นานไม่นานอันนี้วางไว้ตรงนี้นี่โอเค ส่วนเจ้านี่ ตะแคงไว้ฮะ1แล้ว2แล้ว3โอเค ไปกันต่อครับ ขวดได้ขวดได้เดี๋ยวมี Healing Herb ด้วยนะเปิดขวดได้นิดหน่อยไฟตรงข้ามมีธนูหนาม ธนูหนาม แต่สนับมือเรานี่ช้าจัดๆเลยนะเนี่ย ช้ามากครับช้ามากเอาตีไปก่อนไฟตรงข้ามเลือดเป็น100ฮะมันฮิวขึ้นมาของเราก็ฮิวเหมือนกันเปิดขวดยาไปฮะ50 12 19ไม่รอดฮะเราเนี่ยไม่รอด แล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมจุดถ่านใช่จุดถ่านแล้วมันออฟมา2รอบแล้วอะ เสียดายนะเอาจริงๆอะเสียดายครับเสียดายเอาวันนี้มาแล้วกัน1 2 3ส่วนนี้วางตะแคงไว้ reload 1ที อันนี้ก็ไม่เอาอันนี้เจาะเกราะด้วย ไม่เอา reload ถุงมือครับมาแล้ว ถุงมือมาแล้วครับ4บาทไปกันต่อฮะ อย่างน้อยๆก็ Falcon Blade ได้มาแล้วนะครับไปตรงข้ามโอ้โฮเจอกระบองคู่นี้ ไอ้กระบองคู่นี้คือยังไงครับ มัน <coughs> ดูดิ9หน่วย14หน่วย14 17 17 17ต่างคนต่างแบบเราฮิวขึ้นมาฮะ ฝ่ายตรงข้ามก็ฮิวเหมือนกันฮิวเหมือนกันเลือดเรามีเอ้ยเราเปิดเป็นทะเลมาฮะ70 70 60แล้วเรา stun ได้เรา stun ได้เนี่ยเฮ้ยคริได้ต่างหาก แหมแล้วก็ Dragon Set ฮะ Dragon Set หยิบ ไม่ได้ผมต้องเอา Fortuna Kit มาฮะหยิบนี้มา1แล้วก็ถุงมืออีก1ปลอกคออีก1ฮะแล้วช่องตรงนี้ วางไม่ได้เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ แล้วไอ้เจ้าขวดนี่มันมีไว้ทำอะไรเนี่ย Storm Relic Potion นะฮะ แล้วก็เบ่งกล้ามนะขวดมันเบ่งกล้ามด้วยไปตรงข้ามมีเกราะอยู่100กว่าฮะ100กว่า100กว่าแล้วมีหนามด้วยนะฮะหนาม7หน่วยของเรายังไม่มีแวมไพร์นะฮะ ยังไม่มีแวมไพร์โอ้โฮหนามก็12หน่วยโอ้ตายแล้วตายแล้วเรามีอะไรดูดเลือดไหมไม่มีนะฮะไม่มีอะไรมาดูดเลือดเลย เนี่ยผมหาตาเลือดอยู่นะฮะยังไม่เจอนะครับ ยังไม่เจอ หยิบนี้มา1ช่องมัน1แล้วกัน ช่องไหมเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันนะช่องผมว่าน่าจะเยอะอยู่ เม็ดพิษครับนี่วางไว้ตรงนี้เอารวมไปก่อนฮะรวมไปก่อน reload 1ทีมีเม็ดนี้ออกมามียาพิษอ้าวกลายเป็น จะว่าไปยาพิษที่มันออกมา2รอบแล้วเนาะใช่ฮะ2รอบแล้วครับ หยิบมาหน่อยแล้วกัน reload 1ทีมีมีดอีกไหมมีมาแล้วฮะ1อันยกอันนี้มาปุ๊บอันนี้วางไว้ไม่ต้อง ไม่ต้อง2บาทซื้อมาครับ ซื้อมาอันนี้วางไว้ตรงนี้ส่วนค้อนนี้วางไว้แถวๆนี้นี้วางไว้ตรงนี้อันนี้ล่ะวางไว้นี่แล้วก็ Falcon Blade เฮ้ย Falcon Blade Oil Lamp วางไม่ได้บ้าไปแล้วเอาวางไว้ก่อน วางไว้ก่อนอันนี้ล่ะวางไว้ที่นี่1 2 3โอเคไปกันต่อครับ สนับมือเดี๋ยวผมหาถุงมืออีก2นะตอนนี้ถูกสนับมืออยู่ที่ 1.8 ไวไหมก็ค่อนข้างไวแล้วมีโอกาสที่สตัน 65% ถือว่าสูงมากฮะ สูงมากสูงมากฝ่ายตรงข้ามเลือด190 140เราเปิดขวดยายังฝ่ายตรงข้ามเปิดไปแล้วฮะ90โอเคได้เปรียบแล้วเรามีเกราะขึ้นมา60 30 40 10แม่ กว่าจะได้ นะอันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ1 2ฮะรีโล เอาช่องมาเพิ่มอีกหน่อยขออีกทีนึงลองอันนี้ไว้ฮะ2บาท ขายเม็ดนี้ไป1บาทแล้วก็ขาย อะไรดี มีอะไรขายขายนี้ไปซื้อเม็ดนี้มาฮะ
Mhm.
ซื้อเม็ดนี้มาแล้วก็เดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ
Okay.
อ้าวแล้ว oil lamp มาอยู่ข้างล่าง <chuckles> ผมก็จัดไปจัดมาผมก็หลงเหมือนกันนะหลงเหมือนกันนะครับตีไปไฟตรงข้ามติดพิษอยู่ฮะแล้วเลือดเรากำลังไหลแล้วเรายังหาแวมไพร์ไม่เจอนะมีดดูดเลือดยังไม่มีครับแต่ตอนนี้มีหนามแล้ว12 12ไปตรงข้ามเลือด190 160 101 70 60 70 50โอ้โหชนะแต้มเดียว โอ้โหนิดเดียวเองอะ นิดเดียวเองนี่ไงมาแล้วมาแล้วแล้วโอ้โหดาบใหญ่เพิ่งมาฮะอันนี้วางไว้ตรงนี้อันนี้วางไว้นี่ โอเคไหมโอเคอันนี้วางไว้นี่ต่างคนต่างมีฮะล็อกอันนี้ไว้ ไอ้นี่ถึงไหมมันถึงกันอยู่นะ oil lamp ครับยังเป็นปัญหาโลกแตกผมจะไปวางไว้ไหนดีเนี่ยอันนี้วางไว้นี่1 2ครับ อันนี้ขยับลงมาหน่อย1อันอันนี้วางไว้ตรงนี้ oil lamp วางไว้นี่ก็ได้มั้งนี่วางไว้นี่ฮะโอเค ไปกันต่อครับเดี๋ยวเราเสริมมีดดูดเลือดนิดนึงเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องแบบ ป้องกันการตายโดยแบบ ไม่ <chuckles> ไอ้นี่ไปตรงข้ามครับลบเหมือนเขาจะมีอุ้ยมีล้างพิษฮะมีล้างพิษเหรอหอกอุ้ยหอกเขาล้างพิษล้างทีละ5ล้างทีละ4เรานี่แบบสร้างพิษขึ้นมาไม่ทันไม่ทันไม่ทันโอ้โห แทงทีหนึ่งเขาลบพิษทีเท่าไหร่เนี่ย เขา ลบ debuff 1หน่วยต่อ 1หน่วยต่อไอเทมศักดิ์สิทธิ์ฮะ เขามีไอเทมศักดิ์สิทธิ์อยู่ทั้งหมด5ชิ้นกับช่องว่างด้วยนะครับ1 2เนี่ยแสดงว่าเขาลบ debuff ได้ทีละ5หน่วยเฮ้ยของดีนี่หว่าจะว่าไปผมก็ไม่เคยเล่น ใช่ฮะไม่ค่อยได้เล่นเลยเอาไอ้นี่มาวางไว้ที่ไหนดี เอาจริงๆนี่ถ้าสมมุติมาใส่ชุดเกราะมันจะกัน stun ได้อันนี้วางไว้ตรงนี้1 2 3โอเคชีสมา reroll เอาช่องมันนี้1แล้วก็อันนี้1อันนี้1โอเคไปกันต่อครับ เราต้องเป็นอมตะบ้างแล้วนะไปต้องข้ามคี100ฮะ lightsaber ครับ lightsaber อ้าวเราแทงไป1 10 90เกราะ180เกราะ180เราโดนคลีไปเป็น100ฮะไปตรงข้ามโอเคเกราะแตกแล้วเลือด140 150อยู่ไปตรงข้ามเลือดยังไหลเลือดยังไหลไหลอยู่ไหลอยู่ไหลต่อ ของเรานี่แบบว่าตีตื้นมาได้นะฮะ ตีตื้นมาได้แล้วก็หยิบอันนี้มา1โอเค แล้วก็ถ่านมาอีก1โอเค เหลือตังค์ไหล9บาท9บาทเอาช่องมาเพิ่มฮะ ช่องมาเพิ่ม อันนี้วางไว้ตรงนี้ได้เหรอ มงกุฎเหรอ ไม่รวมแล้วกันไม่รวมไม่รวมแยกไว้ฮะไปกันต่อครับ เดี๋ยวก็ต่ายเวฟหน้าเจอกันนะเหลือเลือดอยู่1หน่วยฝ่ายตรงข้ามมีเต่าฮะ มีเต่า มีเต่าโอ้โหดูโล่มันเด้งโล่มันเด้ง stamina เราไหลฮะ stamina เราไหลแต่ดีนะเราเล่น Falcon Blade ฮะ stamina ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้เน้นไปที่สนับมือฮะสนับมือแรงก่อนฝ่ายตรงข้ามติดพิษจะ34 34มีเกาะขึ้นมา100กว่า100กว่าเรามีเกาะเหมือนกันเราเปิดอมตะได้เปิดอมตะได้เราตี แน่ดีนะมีอมตะฮะ ดีนะมีอมตะ <laughs> ยังดียังดีอันนี้วางไว้ตรงนี้โอเคชุดเกราะอีก1ชุดแล้วกันนะ ไปกันต่อครับ ไปตรงข้ามเล่นสายพิษฮะทั้งหอกพิษทั้งงูพิษ กูเบิร์ดพิษมีอีกาอีกต่างหากประเด็นน่ะมีอีกาครับตอนนี้เราติดพิษไปแล้ว36 36มีหนามอยู่มีแวมไพร์ขึ้นมาแล้วแวมไพร์ครบ5แล้วฮะแวมไพร์ครบ5ไปตรงข้ามเปิดอมตะเลือดเรากำลังไหล อมตะอมตะหมดแล้วฮะอมตะหมดแล้วเราตีบ้างตีบ้างเราต้องดูดเลือดต้องดูดเลือดต้องดูดเลือดกลับดูดเลือดกลับมี6มี7โอเคไม่เปิดอมตะนะฮะมานาเรายังไม่พอเนาะ ยังไม่พอครับแล้วก็ถุงมืออีกข้างหนึ่งมาเว็บที่17หยิบนี้มาอีกแล้วก็ขวดนี้1ขวด เฮ้ยตามจริงมันไม่จำเป็นนี่หว่าเอ้าแล้วซื้อมาแล้วด้วยโอ้โฮตายแล้ว เอาชีสมาแล้วกันขายกล้วยไปฮะซื้ออันนี้มา reload 1ที โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ wave ที่17แล้วครับโอ้วันนี้ชนะจนได้ฝ่ายตรงข้ามเดี๋ยวอะไรเนี่ยมังกรบ้าไปแล้วแล้วมังกรดำไม่หันทางนั้นเน้นความสวยงามฮะแต่เขาน่าจะได้ดีกว่านี้มันต้องได้ดีกว่านี้เราตีไปก่อนครับตีไปตีไปสตันได้แล้วโอ้โหเลือดหายไปเลยนี่ขนาดแบบมีมีดแค่2อันนะเนี่ยค้อนก็ไม่มีด้วย มีหนามออกมาแล้วผมจะไปวางไว้ที่ไหนเนี่ยผมต้องจัดของอีกครั้งหนึ่งนะต้องจัดของอีกครั้งนึงครับเอานี้มา1 reload 1ทีอู้หูเม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่เม็ดใหญ่16บาทขายขายขาย อยากได้เหลือเกินขายนี่ไป1 2ครับ แล้วก็มงกุฎ <laughs> ซื้อไม่ได้แล้ว wave ที่18แล้วไปกันต่อครับ ดูดเลือดฮะมันต้องแรงที่สุดเพราะว่าเรามี oil lamp ด้วยฮะส่วนเจ้า Falcon Blade เนี่ยมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ คิดไว้ว่างั้นนะคิดไว้ว่าครับสนับมือครับตอนนี้เรามีถุงมือแล้วนะฮะถุงมือแล้วเดี๋ยวเจอ Battle Rage มาปุ๊บผมนี่แบบ เร่งความเร็วตอนนี้ 0.9 แล้วมีเกาะขึ้นมาเราต่อยต่อยเปิดอมตะได้เราต่อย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 12 12 4 7ชนะ ความเร็วเท่าไหร่เนี่ย 1.9 เอา Battle Rage หมดแล้วนะฮะ Battle Rage หมดแล้วแล้วก็ อาวุธที่แรงที่สุดของเราวันนี้ฮะมีด 22 16 ถูกต้องแล้วฮะที่เอามาที่ Blood Dagger นะฮะ Blood Dagger เพราะว่า เราจะได้ดูดเลือดได้แรงที่สุดนะฮะส่วนเจ้าตัวนี้ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยเลื่อนกลับไปดูหน่อยช่วง Battle Rage นะฮะสนับมืออยู่ที่1วินาที ติดน้ำแข็งนะครับติดน้ำแข็งเราก็เกือบแพ้เหมือนกันนะพอดีว่ามีเกราะขึ้นมาครับโชคดีที่เราทำ ชุดเกราะไว้2ตัวแล้วก็ Empower ได้มา9หน่วยนะถือว่าเยอะอยู่ฮะเยอะอยู่ Girl Power ทำงานได้ดีฮะเพราะว่าตอนนี้ Girl Power มัน trigger อยู่ที่2วิกว่า เร็วอยู่นะ2วิกว่าเรา trigger ทั้งหมดกี่ชิ้นอ่ะ3 4 5 6 6ชิ้นนะครับ6ชิ้นชิ้นละ 25% ก็ 150% ใช่ไหมความเร็วในการ trigger นะครับเพิ่มขึ้นโอเค ไปวันนี้แถมฮะคอมีเมื่อวานเสียงหมดจริงๆอ่ะลองมาดูกันนะว่าวานมันเกิดอะไรขึ้นก็คือเกมนี้เราได้ทำคลิปไหม เกมนี้คือเกมที่ทำคลิปนะครับแล้วก็วันนี้อันนี้ของวันนี้นะ วันนี้ผมแพ้ไปแล้ว4ตานะ1 2 3 4นะครับแต่ก่อนหน้านั้นนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 25 26 27อันนี้ก็คือวิจัยดาบใหญ่นะ26 27คลิปเอ้ยที่แบบ ผมไม่ได้ตัดนะฮะแบบเนี่ยแพ้5ตารวดเนี่ยบ้าบอคอระฆังมาก คืองงมากเลยเนี่ยผมเตรียมเล่นสายนี่แล้วนะเล่นสายหนังสือฮะไม่ชนะเว้ยผมนี่งงมากแบบเกมไม่มีอะไรนะเราจะแพ้แบบ 0-1 0-2 อะไรประมาณนี้ฮะโอเค ไปตีชาวบ้านดีไหมฝ่ายตรงข้ามมีนูเบตครับ นูเบตเรามีฟอลคอนเบตนูเบตนี่เขาลบ buff เรานะมีอุ้ยเขาใส่ไอ้นี่สายสปิริตนะครับสายสปิริตเรามีหนามขึ้นมามี7มี11แล้วครับมี13เอาเลือดเราเหลือครึ่งนึงเกราะขึ้นมาครับเราต่อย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 ตันบ้างเนี่ย stun บ้างstun บ้างแล้วฝ่ายตรงข้าม Empower มันขึ้นมาเราเปิดอมตะพอดีเราตีตีไม่ทันนะโห Empower มันขึ้นมาเถื่อนมาก36หน่วยอ่ะ เถื่อนมากๆเลยไอ้ขนาดนี้มีแค่แบบกี่ไม้เองเนี่ยแล้วติดน้ำแข็งด้วยนะครับEmpower มันขึ้นเถื่อนจริงๆนะ mage อะขออีกครั้งแล้วกัน <laughs> เฮ้ยฝ่ายตรงข้ามใส่น้ำแข็ง มังกรน้ำแข็งโล่น้ำแข็งโอเคเกราะ200 300กันไปแล้ว เราติดน้ำแข็งไม่ต้องพูดถึงเลย34 35ครับเรามีโล่ขึ้นมาเราเปิด Battle Rage เรา resist เรา stun เขาป้องกันการ stun ได้นะฮะเราก็ stun ต่อเราเปิดอมตะฮะเราตีไปฝ่ายตรงข้ามเกราะแตกไปแล้วนะแล้วเลือดเราโดนครีไปเป็นร้อย ครีเป็นร้อยถ้าโดนอีกทีนี่ตายโดนอีกทีนี่ตายตายไง <laughs> ตายจริง <laughs> ตายจริงขออีกครั้งแล้วกันนะครับฝ่ายตรงข้าม คัพเค้กซับของริปเปอร์นะฮะของริปเปอร์โอ้โหสตาร์ทมาก็เปิดอมตะเลย สตาร์ทมาก็เปิดอมตะเลยเอาเราแทงไปโอ้ฝ่ายตรงข้าม Empower ขึ้นมา16แล้วฮะ17 19เฮ้ยริปเปอร์ไอ้ริปเปอร์27เอาเราเปิดอมตะฮะเปิดอมตะเราตีบ้างเลือดมี800เข้าไปแล้วฝ่ายตรงข้ามเหลือ600เลือดเราเหลือ200 160 80เฮ้ย ไม่เถื่อนให้มันรู้ไปฮะ ดูสิ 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 โอ่ง โอ่ง <chuckles> แล้วไอ้นี้ของศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ของศักดิ์สิทธิ์ ดูดิ Empower อะเถื่อนจัด แล้วไปสู้อะไรได้อะ ขออีกครั้งแล้วกันนะฮะ ไปตรงข้ามอากูเลเล่ มีคาถานกเขานะครับ แล้วก็บรอกโคลี อาวุธหลักของเขายังเป็น Hero Sword เหรอ Hero Sword แล้วก็มีคาถานกเขา damage ไม่แรงนะฮะ damage ไม่แรงมีมีดนี่ด้วย บัด โอเค เราเลือดเหลือครึ่งหลอดก่อน เกราะแตกไปแล้วฮะ เกราะแตกไปแล้ว ตีไป mana 9 mana 9 mana 10 โอเค เปิดอมตะได้ เรียบร้อย ติดพิษแรงอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวนะ เราติดพิษได้ยังไงวะ อ๋อ ไม่ใช่ เขาติดพิษ ไม่ใช่เรา เขา <chuckles> ตกใจ เล่นไปเล่นมาหลอน เขาติดพิษนะ 62 หน่วยครับ แต่เราติดน้ำแข็งนะ ติดน้ำแข็งเพราะเม็ดฟ้านี่แหละ น้ำแข็งเม็ดฟ้าฮะ damage ของมีดเลือดของเราเนาะ Bloody Dagger อยู่ที่ 22 ฮะ Frost Blade 14 อันนี้ 16 ก็ถูกต้องแล้วนะครับที่มาใส่มันไว้เนาะ สนับมือผม damage 14 หน่วยความเร็วที่ 2 วินาที 2 วินาที อ่ะ ช่วง Battle Rate อะ อยู่ที่ 0.9 ฮะ ถือว่าไวนะ 0.9 อะ แต่อยากได้ไวกว่านี้ ไอ้ที่ผมวางแผนไว้ก็คือมีถุงมือเนี่ย 1 อัน 2 อัน 3 อันนะฮะ ถุงมือมังกร 3 อัน ที่ผมบอกว่าผมต้องการถุงมือ 5 ข้างนะครับ 5 ข้าง แต่พอดีว่าผมได้ Fortuna Kiss มา ก็มาวางไว้ตรงนี้ และไอ้ค้อนนี่มันมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย มันวาง พอดีว่าไอ้ Girl Power มันต้องมา trigger ด้วยกันนะฮะ ผมก็เลยแบบ มาวางไว้ตรงแถวนี้ ตามจริงเนี่ยมันต้องเอามีดนะฮะมาวางไว้ที่อื่น แต่ไม่เป็นไรฮะ วางไว้แค่นี้ก็ยังพอชนะได้อยู่ฮะ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ